สวัสดี FC มังกรอีสานสุขุสุคนครับ มื้อนี้กับผมสันมังกรอีสานได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งพื้นที่เฮ็ดข้าวนาปรังในเขตอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้พี่น้องก็กำลังปล่อยน้ำเข้านาเตรียมแปลงเตรียมพื้นที่ เตรียมพันธุ์ข้าวปลูก หลังจากนั้นก็ทำการหว่านข้าว หลังจากที่พี่น้องหว่านข้าวแล้วก็ให้พี่น้องเตรียมยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนาปรัง ปีนี้แนะนำให้พี่น้องใช้ยาฆ่าหญ้าในนาข้าวมังกรอีสานกล่องสีแดง ฆ่าได้ทั้งหญ้าใบแคบหญ้าใบกว้างหญ้าผือกกต่างๆนะครับ หลังจากพี่น้องฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวมังกรอีสานกล่องแดงไปแล้ว 1-3 มื้อให้พี่น้องปล่อยน้ำเข้านาครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ในการฆ่าหญ้าในนาข้าวนาปรังเฮาให้ดีขึ้น มังกรอีสานกล่องสีแดงฆ่าทั้งหญ้าใบแคบหญ้าใบกว้างหญ้าผือกกต่างๆบ่ว่าจะเป็นหญ้าแดงหญ้าเดือยหญ้าดอกธูปกระดูกไก่หญ้าขาวนกหญ้านกสีชมพูหญ้าพุ่มพวงผักปอดผักบุ้งสโหนเทียนนาผักแว่นหญ้าหัวขอดหญ้าหางกาหญ้าไข่เขียดหนวดปลาดุกนะครับ มังกรอีสานกล่องสีแดงพี่น้องสามารถหาซื้อได้ที่ร้านปุ๋ยร้านขายเคมีเกษตรใกล้บ้านพี่บ้านน้อง ในเขตภาคอีสาน ส่วนพี่น้องอยู่เขตภาคอื่นๆ สามารถโทรสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์ของสันมังกรอีสาน 0890673957 หรือเข้าไปในช่อง YouTube มังกรอีสาน channel หรือเข้าไปในเพจมังกรอีสานยาฆ่าหญ้านะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องเฮ็ดนาปรังปีนี้ให้พี่น้องใส่มังกรอีสานกล่องสีแดงปราบหญ้าในนาข้าวนะครับ ปราบทุกหญ้าเหลือแต่ข้าว ต้องมังกรอีสานกล่องสีแดงครับพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเด้อครับเด้อ